ตอนนี้ก็คือต้องไปทำการซ่อมบำรุงกันก่อนนะคะ
ครับก็คือมีการซ่อมใหญ่ซ่อมเล็กก็แล้วแต่สภาพของเครื่องบินแต่ละแบบแต่ละรุ่นนะครับว่า
ค่ะ
ได้ถูกใช้ปฏิบัติงานไปเนี่ยมีความ สึกหรอมีความเสื่อมโทรมนะในด้านต่างๆไปมากน้อยแค่ไหนถ้าหากว่าเราไม่มีการตรวจเช็คปุ๊บเนี่ยมันก็จะอันตรายต่อผู้ปฏิบัติการฝนหลวงในอากาศยานนะครับฉะนั้นถ้าหากว่าไม่มีการซ่อมบำรุงเลยเนี่ยนะครับก็เราก็อาจจะ ได้เผชิญกับปัญหาในเรื่องของเครื่องบินไม่พร้อมคืออาจจะเสียนะครับอาจจะมี
ค่ะ
ค่ะ
อุบัติเหตุได้นะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ต้องเข้าใจในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการฝนหลวงด้วยว่าเราต้องมีเครื่องบินที่ดีนะครับแล้วก็สมบูรณ์และก็มีประสิทธิภาพที่จะปฏิบัติการฝนหลวง ในท้องฟ้าได้อย่างดีแล้วก็ปลอดภัยต่อเจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะซึ่งในปีหน้าก็มีการคาดการณ์แล้วฤดูแล้งจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยฝนหมดก่อนกำหนดแล้ว ภัยแล้งที่เราประสบกันอยู่ขณะนี้ ก็มองเห็นว่าน่าจะส่งผลทำให้แล้งหน้านี่เราจะต้องเผชิญกับความรุนแรงนะครับที่จะตามมาครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะคุณประสบพรหมมานะคะหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็อย่างที่บอกว่าเครื่องบินก็ต้องมีการพักกันบ้างคุณจดวน
ค่ะ เป็นไปตามแผนนะคะก็ทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของพื้นที่ที่ยังประสบปัญหาภัยแล้งอยู่แล้วก็ต้องการที่จะใช้น้ำเพื่อทำการเกษตรในช่วงนี้ทางศูนย์เขาได้วางแผนจัดหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะคะ
ค่ะ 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 อืม
ในการออกปฏิบัติการฝนหลวงทันทีแต่ว่าก็ต้องดูเรื่องของสภาพอากาศที่เหมาะสมก่อนด้วยและที่สำคัญเพื่อไม่ให้กระทบต่อเกษตรกรในพื้นที่ลุ่มนะคะที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่ด้วยในขณะนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าถ้าเข้าสู่ฤดูหนาวความชื้นสัมผัสเนี่ยถ้าเกิดไม่เหมาะสมมันไม่ตอบสนองกับปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นมามันก็จะทำให้ทำไม่ได้แล้วก็ไปส่งผลกระทบกับผลผลิตทางการเกษตรของประชากรด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ไปต่อกันที่บุรีรัมย์นะตอนนี้ต้องถือว่า เป็นพื้นที่ที่กำลังเร่งเก็บเกี่ยวอยู่
ค่ะ
ผลผลิตนั้นก็อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะเพราะว่า
อืม
จากสถานการณ์ภัยแล้งเนี่ยแหละนะคะก็เลยทำให้ข้าวของเกษตรกรนั้นมีลักษณะที่แคระแกรนนะคะเมล็ดลีบไม่ได้ผลผลิตหรือว่าได้ผลเพียงบางส่วนเท่านั้นแต่ว่าก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวแล้วดังนั้นจึงมีการร่วมกันลงแขกนะคะโดยทหารจากจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ระดมกำลังทหารเลยนะคะร่วมกับหลายๆหน่วยงานทั้งศาลเยาวชนแล้วก็ครอบครัวจังหวัดเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากชมรมทหารพรานอีสานใต้นะคะนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพสตึกรวมทั้งประชาชนกว่า100คนได้ร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าวช่วยเหลือชาวนาที่บ้านเสม็ดหมู่ที่1ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพื้นที่นาข้าวนั้นก็ประมาณ20ไร่นะคะตอนนี้ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งแต่ว่าต้อง
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันระดมกำลังเก็บเกี่ยวนะคะเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายไม่ต้องจ้างแรงงานคนหรือว่ารถเกี่ยวข้าวนะคะรวมทั้งยังเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวพลิกฟื้นวิถีชีวิตชาวนาแบบดั้งเดิมด้วยค่ะ
ค่ะ
เป็นการสนับสนุนส่งเสริมการดำเนินชีวิตนะคะตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ดีนะคะมีทหารมาช่วยเก็บเกี่ยวแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ชาวบ้านก็จะได้ประหยัดเงินที่จะต้องไปจ้างคนอื่นๆเข้ามาช่วยในการเก็บเกี่ยวผลผลิต
ค่ะ ถ้าไม่รีบเกี่ยวตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ผลผลิตยืนต้นตายนะคะต้นข้าวนั้นยืนต้นตาย
ค่ะ
ก็จะไม่ได้อะไรเลยไม่เหลืออะไรเลยนะคะสิ่งที่ลงทุนไปทั้งหมด
ดูจากภาพที่แผ่นดินผืนดินตะกี้นี่แตกระแหงจริงๆนะคะเนี่ยภัยแล้งนี่ส่งผลกระทบไปในหลายพื้นที่นะคะถ้าพูดถึงการติดตามเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่ตอนนี้เขาออกมาปักใจเชื่อแล้วนะคะว่ากรณีที่ทางพันตำรวจโทธีรยุทธเกตมั่งมีเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้นี่เขามีการไปจับกุมผู้ล่าสัตว์ป่าซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นตำรวจเป็นในตำรวจท่านหนึ่งก็คือพันตำรวจโทธีรยุทธเกตมั่งมีเนี่ยนะคะพร้อมพรรคพวกรวมทั้งหมดเนี่ย9คนด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่นะคะได้ติดตามจับกุมได้ที่ป่าห้วยแม่ประโดนหมู่ที่3ตำบลสองพี่น้องอำเภอแก่งกระจานนะคะซึ่งก็อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่ายางน้ำกลัดเหนือใต้นะคะเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจนถึงขณะนี้นะคะทางอุทยานหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ยนะคะก็ยังคงมั่นใจนะคะว่าพันตำรวจโทธีรยุทธมีส่วนร่วมในการล่าสัตว์ป่าตั้งแต่ต้นก็ไม่ใช่เพียงแค่อาศัยเรือของผู้ต้องหาทั้ง8คนตามคำที่กล่าวอ้างมาแต่อย่างใดนะคะแต่ในชั้นแรกที่เจ้าตัวอ้างว่าเป็นนายตำรวจแล้วก็อ้างข้อกฎหมายรวมถึงปฏิเสธไม่ได้ร่วมกันกระทำความผิดและไม่ได้ใช้
ค่ะ
ไม่ใช่เจ้าของอาวุธปืนที่ตรวจยึดได้ในขณะที่จับกุมนะคะ รวมไปถึงผู้ต้องหารายอื่นก็อ้างรับเป็นเจ้าของแล้วก็ยังปฏิเสธในการร่วมแถลงข่าวการจับกุมตั้งแต่ต้นนะคะก็ตอนนี้ก็ทำได้แค่การดำเนินการเพียงแค่เปรียบเทียบข้อปรับแล้วก็ในข้อหาเข้าไปในอุทยานแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาตในชั้นต้นแค่นั้นนะคะตอนนี้นะคะ
ค่ะ คดีนี้เป็นคดีที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเองมีส่วนรู้เห็นนะคะแล้วก็เข้าไปเกี่ยวพันกับขบวนการล่าสัตว์ป่าในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางพันตำรวจโทธีรยุทธ์เนี่ยบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอาวุธปืนก็ไม่ใช่ของตนเองแค่ติดเรือเข้าไปในพื้นที่เท่านั้นนะคะทำให้เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปชุดจับกลุ่มนั้นนะคะคือเจ้าหน้าที่ของอุทยานก็เลยต้องปล่อยตัวออกมานะคะแค่เปรียบเทียบปรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1,000 บาทเท่านั้นเองส่วนพรรคพวกอีก8คนนั้นอีก9คนนั้นนะคะตอนนี้ก็ได้รับการประกันตัวไปเรียบร้อยแล้วคนละ 100,000 บาทแต่ว่าจนถึงตอนนี้นะคะคงจะต้องให้ชุดพนักงานสอบสวนตรวจสอบอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนที่ยึดไว้ได้นะคะว่าเป็นของพันตำรวจโทธีรยุทธ์ เป็นเจ้าของหรือไม่หรือว่ามีพฤติการเกี่ยวข้องกับการล่าสัตว์อย่างไรแต่ว่าในเบื้องต้นนะคะตอนนี้เนี่ยทางตำรวจภูธรภาค
ค่ะ อืม
7 ได้มีคำสั่งเด้งพันตำรวจโทธีรยุทธ์แล้วนะคะให้ไปช่วยราชการที่ภาค 7 ระหว่างรอผลการสอบข้อเท็จจริงและผลการสอบสวนทางคดีของพนักงานสอบสวนสภ.แก่งกระจานค่ะหากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการล่าสัตว์ก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็จะถูกดำเนินคดีอาญานะคะแล้วก็ทางวินัยร้ายแรงด้วยนอกเหนือไปจากความผิดในประเด็นละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ที่ปล่อยให้มีการล่าสัตว์ป่าซึ่งหน้าค่ะ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ของรัฐนี่ ก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะไปดูเรื่องของยาเสพติดกันบ้างช่วงนี้นี่โครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืนนี่เขากำลังเรียกได้ว่ากระจายไปทั่วทั้งประเทศเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะที่อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านก็เช่นกันนะคะในอำเภอเมืองน่านก็นำทีมกำลังเจ้าหน้าที่รวมไปถึงผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอเมืองน่านพร้อมกับปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่หลายๆท่าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
รวมไปถึงกำลังสมาชิกกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดน่านที่1นะคะสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอเมืองน่านที่3พร้อมกับหมายค้นของศาลจังหวัดน่านนะคะลงพื้นที่เมื่อวันที่8พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่9บ้านต้าหมู่ที่6ตำบลต่อขออภัยค่ะตำบลบ่อสวกอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนะคะก็เข้าไปตรวจค้นที่บ้านจากการตรวจค้นเนี่ยนะคะก็พบนายพิชิตชัยสายอินแก้วอายุ 28 ปีนะคะกำลังนอนอยู่บนที่นอนเนี่ยนะคะกำลังนอนอยู่ดีๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปค้นที่บ้านเนี่ยนะคะก็พบยาบ้าจำนวน 20 เม็ดอุปกรณ์การเสพยาอีกยาเสพติดอีกนะคะจำนวน 1 ชุดด้วยกันซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าสะพายสีดำวางไว้อยู่ข้างลำตัวของนายพิชิตชัยแล้วก็ได้ทำการตรวจค้นภายในบริเวณบ้านห้องโถงชั้นล่างนะคะก็พบเพื่อนชายอีก2คนซึ่งอยู่ในชุดนักศึกษาชายวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดน่านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้องสาวของนายพิชิตชัยที่ยังเรียนในวิทยาลัยราชภัฏแห่งหนึ่งในอำเภอเวียงสานะคะซึ่งทั้ง3คนเนี่ยก็บอกว่าอายุยังไม่ถึง18ปีก็ได้นำเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดในเบื้องต้นนะคะผลการตรวจปัสสาวะเบื้องต้นก็พบว่ามีสารเสพติดในปัสสาวะทั้งหมดการตรวจสอบในบ้านและรถยนต์ก็ไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายแต่อย่างไรนะคะนายพิชิตชัยก็ให้การรับสารภาพว่ายาบ้าที่พบเนี่ยนะคะ เป็นของนายพิชิตชัยเองนี่แหละที่ไปซื้อมาจากนายโอชาวเขาเผ่าม้งบ้านป่าแพะนะคะอยู่ที่ตำบลแม่คันนิ่งอำเภอเวียงสาเพื่อนำมาจำหน่ายให้กับเพื่อนแล้วก็ยอมรับนะคะว่าก่อนหน้านี้ที่ถูกจับกุมนะคะแล้วก็ ทางนายพิชิตชัยแล้วก็น้องสาวเนี่ยได้ร่วมกันเสพยาบ้าแล้ว7 เม็ดก่อนที่ถูกจับกลุ่มนะเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวทั้งหมดนำส่งทางด้านสารวัตรเวร สภ.เรืองนะคะดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทที่1ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและร่วมกันเสพยาเสพติดโดยผิดกฎหมายด้วยค่ะ
ค่ะก็ยาเสพติดนะคะไม่ทำให้ ใครนั้นเล็ดรอดไปได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลเขาได้ประกาศนะคะที่จะเอาชนะยาเสพติดแล้วนะคะตอนนี้เอ็กซเรย์ทุกพื้นที่นะคะในหลายๆพื้นที่ตอนนี้ให้ระมัดระวังตัวเอาไว้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมาพูดถึงเรื่องของงานในกระทรวงมหาดไทยกันบ้างเมื่อวานก็ได้พูดคุยกับทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านประชาประสบดีไปแล้วนะคะวันนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เซ็นลงนามแต่งตั้งแบ่งงานให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยพลตำรวจโทชัดกุลดิลกนะคะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคนที่1ได้กำกับดูแลงานเกี่ยวกับกรมการปกครองนะยกเว้นงานพิจารณากลั่นกรองเกี่ยวกับสัญชาติและงานพิจารณากลั่นกรองกำกับดูแลเกี่ยวกับอาวุธปืนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะอันนี้มาดูเรื่องของภัยพิบัติและการไฟฟ้านครหลวงรวมทั้งกรุงเทพมหานครส่วนคุณประชาประสบดีนะคะมท.3
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่คุยกันเมื่อวานนี้ก็คือดูแลกรมที่ดินกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นการไฟฟ้านครหลวงองค์การตลาดแล้วก็รวมไปถึงการประสานงานส่วนราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยตามพรบการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ดูแลพื้นปัญหา ความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนมท.1 เองนะคะเจ้ากระทรวงคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณนั้นจะกำกับดูแลสำนักงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยกรมการพัฒนาชุมชนกรมโยธาธิการและผังเมืองการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการประปาส่วนภูมิภาคค่ะซึ่งก็ท่านเนี่ยก็จะเน้นลงพื้นที่นะคะตรวจเยี่ยมตามจังหวัดอำเภอต่างๆเรื่องของสาธารณภัยแล้วก็เรื่องของการพัฒนาสินค้าโอท็อปตามจังหวัดต่างๆด้วยนะคะแต่ว่างานหลักๆนั้นก็ให้ทาง2รัฐมนตรีช่วยนั้นไปดูแล
ค่ะ
ซึ่งนักผู้สื่อข่าวเขามีการตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าการแบ่งงานในครั้งนี้เนี่ยผิดไปจากประเพณีที่เคยปฏิบัติมานะคะเพราะว่าปกติแล้วมท.1 เนี่ยจะเป็นผู้กำกับดูแลกรมการปกครองเองค่ะส่วนมท.2 ก็จะคุมกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นและมท.3 จะกำกับดูแลกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแต่อันนี้ก็ แบ่งแยก
ค่ะ
กันผิดจากประเพณีเดิมแต่ว่าท่านมท.1 ก็คงจะมีเหตุผลนะคะในการแบ่งงานตามลักษณะเช่นนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาคุยกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยในรายการสู้กับภัยของเราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ก็มีบางกระแสข่าวที่บอกว่าคุณจารุพงษ์เองเนี่ยจะตั้งใจที่จะเน้นงานในเรื่องของการลงพื้นที่
ใช่ค่ะ
การเตรียมตรวจเยี่ยมตามจังหวัดทั้งเรื่องของสาธารณภัยต่างๆรวมไปถึงการพัฒนาสินค้าโอท็อปนะคะ
ค่ะเอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาดูทาง
ช่วงนี้ค่ะ
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะเขาเปิดโครงการใหม่เป็นโครงการตม.ต้นแบบที่นนทบุรีในเรื่องของการตรวจคนเข้าเมืองค่ะ